อืม
จ๊ะเอ๋
กิ๊กเบิ่งพี่แม่ สิเล่นแต่กระดุมคนไหม
เห็นแต่แนวเล่นเด้
หึ หึ หมูน้อยนี่ หมูน้อยนี่
จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋
โอ้ยเอาอย่างน้อยแขนหล่อเนาะ คนนี้มันเล่นแต่กระดุม
เสียงก้องแก้งก้องแก้ง
เป็นกระดุมคนหรอวะเนี่ย จะยืนนะที่เนาะ
<laughs> สนใจเสื้อ
กิ้งกิ้ง กิ้ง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  เว้ย บ่ไข่ฮะ เห็นบ่ เห็นบ่พูน พูนนะ
จ๊ะเอ๋
<laughs>
จ๊ะเอ๋
เฮ้
น้องแก้ว
เฮ้ เฮ้
จ๊ะเอ
พูดแม่
๋
ไปหาเขาพุ่นแม่ เห็นบ่พุ่นน่ะ เห็นบ่ อ่า กิ๊กกิ๊ก ว้าย
หืม หืม
หาเจอคือ ต้องแกล้งเนี่ย
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
พุ่นแม่น้อย พุ่นแม่ตรงหน้าเห็นบ่ กิ๊กกิ๊ก กิ๊กกิ๊กกิ๊ก <laughs> นี่มาหน่อยนี่ ได้บ่ ไปทุ่งนาอยู่ทุ่งนาบ่
จ๊ะเอ๋
อยู่ทุ่งนาไหมจ๊ะ อยู่ทุ่งนาไหมจ๊ะ จ๊ะหนูจ๋า จ๊ะหนูจ๋าจ๊ะหนูจ๋า <laughs> ไปแล้ว
<laughs> เย้ <laughs> เจ๋ เอ เอ พี่เอ พี่เอ เอ
ม่วนมาหน่อย ม่วนบ่ เฮ้ย คนนี่ เฮ้ย ได้หรือบ่ เหมือนแต่กระดุมกันนี่ พอนอนซะหน่อยไป ไปแม่แป๊บนึงไป พองีบจากหลับนะ ตื่นเลย
ไงหลังไหมเด้อ
ฮะ
พิงขาเด้อ
บ่พิง
เจ๊เอ๋ เจ๊บ่ได้ดอก
หาซะมาเอาไป พอถ่ายสิเล่นแต่กระดุมซั่น พอแล้ว แก้วเอ้ย อืม ซ่อมแซมซุ้มใหม่ก่อน ซ่อมแซมซุ้มใหม่ก่อใหม่ก่อเฮ็ดดีๆก่อนบัดนี้ เอา ว่านทำทายเฮ็ดเฮ็ดพ่อเขาแล้วซื่อ นิกกี้ กิกกี้ เห็นบ่พ่อจิ แก้วเอ้ย อยู่กับพี่ก่อนเด้อ อยู่กับพี่ก่อนเด้อ เด้อ ของอยู่กับพี่ก่อน ใจบ่ มาขี่รถเล่นพี่มา ขี่รถเล่นเด้อ พี่หลาขี่รถเล่นก่อน เออ นั่นตัวหน่อยพ่อสิเข็น เออ กิกกี้ กิกกี้เออ กิกกี้ กิกกี้เออ มานี่ อีหมาหน่อย อีหมาน้อยนี่นะ เล่นกับพี่กันเด้อพ่อสิเฮ็ดอันนี้กันเด้อ เด้อเด้อคนหน่อยเด้อ เด้อ หน้าน้อยนี่นะ เอ้ยม่วนคักเหรอเพิ่นนี่ได้ขี่รถ คือบ่เธอ คืออยู่ กิจการคันคายรีสอร์ทเฮาสิปรับปรุงกิจการใหม่ก่อน ปรับปรุง บริการใหม่ จัดจัดแต่งร้านให้สวยงาม เอาลงบ่เอาลงเบิดบ่ ใหม่สิได้ไปตัดใหม่อีกเด้นี่ บ่พอได้นี่ ตัวข้างๆเดี๋ยวบักหลายนึงนะ ที่จริงเครื่องข้างหน้านี่ใส่อันหนึ่งพอบ่ ใส่อันเทียเดียวพอบ่ ใส่อันนี้ อืม เก่งเว้ยเก่งเว้ยเออหาหน้ามาดู <laughs>
ตอนกันเชื่อแล้วว่าเด้อ
จอยเอาวานิลาโคนหนึ่งอันสิ
บ่กินบ่ได้
เอาวานิลาอันหนึ่ง จัดการวานิลามาสิหนู วานิลาแท่งหนึ่ง เนี่ย <laughs> ไปขายไอติมมาติล่ะ กิ๊กกิ๊ก กิ๊กกิ๊ก กิ๊กกิ๊กเฮ้ย เฮ้ย เล่นอยู่นี่กันเด้อ เด้อ เด้อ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 เล่นกับเอื้อยเด้อ เฮ้ย เอ้ย โหเจ้เด้อ ม่วนคักเพิ่นนี่ พ่อสิตัดใหม่ก่อน ปรับปรุงกิจการก่อน จอยวานิลาอันหนึ่ง วานิลามา ใส่วานิลานั่นน่ะ
นี่อ่ะ
วานิลาไหนช็อกโกแลต
เขาไม่มีแล้ว
หืม เอาช็อกโกแลตให้แน่
โอ้
กิ๊กกี้ มวนแต่เพิ่น ฮะ ฮะอีหลาหน่อยนี่ เล่นกับเอื้อยเด้อแก้ว เล่นกับเอื้อยเด้อ หืม เล่นกับเอื้อยเด้อ กิ๊กกี้มวนบ่ นี่หล่ะมวนบ่ ฮะ ฮะพอเจ็ด ที่พักใหม่ก่อน นี่เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว ดัดแปลงใหม่กัน ฮะ
พออีมอทีม
คันคายรีสอร์ท บ่คายปานใดดอกถ้าใส่ตัวนี้บ่คายปานใด
คออายอไข่รออีรีสออดอสอ
ว่า
คออายอคาย <laughs> คอคออะนอคันคันคายติ
อยากให้น้อง
อ่าเอาพี่น้องณคันคายรีสอร์ทเฮาแล้วบัดนี้ เรียบร้อยแล้วเตรียม ปรับเมียนเตรียมตัวนอนคืนนี้อีก เห็นบ่ พี่น้องเบิ่งนะ พุ่นนะ ทั้งพุ่นยังเกี่ยวเขาอยู่ เกี่ยวเขาแรกมันบ่ฮ้อนเนาะ เย็นสบายดี บียายยังเกี่ยวเขาอยู่ บรรยากาศพระอาทิตย์อัสดง พระอาทิตย์ตกเลย พระอาทิตย์ตกแล้ว เป็นไงเกี่ยวของมวนบ่ โอ้ยเฮ็ดขั้นค่ายบ่ทันแล้วเนี่ย ปรับปรุงใหม่ ปรับปรุงขั้นค่ายใหม่ก่อน รีโนเวทใหม่ มื้ออื่นมื้ออื่นก่อนไปมื้ออื่นจังเอากัน แล้วแท้มื้ออื่นนี่ ฮะ ล่มคักเต เออสิดังแล้วจังน้อยก่อน เออเตรียม จัดแต่งหมองนอนก่อนพี่น้อง หมองนอนใหม่ก่อน หมองนอนใหม่ เนี่ยทุกคน รีโนเวทใหม่หมดเลย เตรียมตัวมาแรงนอน ก่อนนะ ยังบี เกือบเสียไปใส่ โอ้ยุ่งมากเหรอบีเอ้ย มิงมิงมาแล้ว ไปอูดไว้ก็น่าอูดใส่นั่นมาก็น่าวะ เอาเฟื่องอูดก็น่า มาบีเนาะ อ่าบรรยากาศยามแลง ยุ่งหลายเลยเด้ บรรยากาศยามแลงเนาะ รีสอร์ท เตรียมให้กับเขาวหนึ่งเขากัน หนึ่งเขา เฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินกันอยู่ตรงหน้า อุดไล่ยุ่งกัน ยุ่งยำอ่ายำแรงมันหลายเนาะ ดึกมากบ่ค่อยมีดอก